สวัสดีปีใหม่ต้อนรับความเฮงความรวยปี 2023 ค่ะทุกคน วันนี้วันแรกของการเทรดในปีนี้นะคะ อิงพาพวกเราเนี่ยทำกำไรมากกว่า 5,000 จุดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันเดียวเลยนะคะ ก็ให้ทั้งแผนเทรดในคอร์สเรียนนะคะ แล้วก็ในห้องที่เป็นห้องความรู้นักเทรดด้วยนะคะ ก็มีการเอาผลลัพธ์นักเรียนนะคะ ไปบอกในนั้นว่าเราเข้าเทรดกันอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้อิงก็จะพามาดูจุดเข้าเทรดในแต่ละรอบนะคะ ที่อิงพานักเรียนเข้าเทรดแล้วก็วิธีการคิดในแต่ละรอบนะคะ เช้ามาเนี่ยน้องเปิดมาพุ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ย่อลงไปปิด gap ราคาตรงนี้นะคะ จากนั้นน้องก็ขึ้นไปตามเทรนด์นะคะ พุ่งขึ้นแรงๆแบบนี้นะคะ อิงก็จะรอให้มันมีแท่งสีแดงบ้างนะคะ ถ้าเราจะรอ sell ถ้าเราไม่ได้ถือ buy มานะคะ ก็จะไปดูที่ time frame ใหญ่ๆหน่อยนะคะ อย่างเช่น time frame M15 นะคะ รอย้อนขึ้นมาแล้วเราก็ sell ลงมาค่ะ โดยที่ SL อยู่ที่ปลายไส้ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครเก็บกำไรนะคะ ก็ได้กำไรไปแล้ว 300 จุดนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เก็บกำไรก็อาจจะโดนย้อนขึ้นมา SL ตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะน้องขึ้นไปต่อก็ถึงโซนนี้ โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนแนวต้านที่ตีไว้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตีมาจากพวก time frame ใหญ่ๆค่ะ shooting star แท่งนี้สวยมากที่ทิ้งไส้นะคะ ถ้าเก็บกำไรนะคะ ก็เก็บได้อีกประมาณ 100-200 จุดนะคะ แต่น้องปิดไม่สวยค่ะ เพราะว่าอีกแท่งหนึ่งเนี่ยน้องดันราคาขึ้นไปโซน sell ที่เป็นโซนสวยที่สุดอันนี้ตีได้มาจาก time frame แบบ week month เลยนะคะ พอ sell ตรงนี้ปุ๊บนะคะ เรามองเลยค่ะ TP ที่แถวแถวโซนนี้ก่อนโซนแรกนะคะ 48 ลงมา 38 ก็พันจุดแล้วนะคะ จากนั้นสังเกตดูนะคะว่ากราฟเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วเทลงมานะคะ low เนี่ยค่ะต่ำกว่า low อันตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะอันนี้เด้ง sell ลงมานะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เรา buy ขึ้นไปด้วยนะคะ จุด TP แรกก็คือเป็นจุดแถวแถว41 นะคะ อีกที่นึงเนี่ยอิงให้คือโซนนี้เลยจะเป็นโซน sell นะคะ ก็คือแถวแถว44 นะคะ จนถึง 48 เพราะเราจะ SL ข้างบนนี้ ถ้าน้องทะลุแท่งนี้ได้ก็แสดงว่าน้องไม่ลงแล้ว เดี๋ยวน้องจะขึ้นต่อนะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ buy ขึ้นไปก็ทำกำไรได้อีก โอ้โห เกือบจะ 2,000 จุดนะ จากนั้นค่ะ อันนี้เป็นโซน sell นะคะ ใครที่ได้ sell ลงมายิ่งถ้าทิ้งไส้แบบนี้ สมมุติเราไม่ได้ราคาข้างบน แต่เราได้ราคาที่ 44 เราก็เก็บกำไรได้อีกเป็นพันจุดค่ะทุกคนก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเทรดตามโครงสร้างกราฟเลย ดูกราฟว่าน้องทำรูปอะไรไว้นะคะ เราควรที่จะ TP ตรงไหน SL ตรงไหนนะคะ ให้มันปลอดภัยมากที่สุด แล้วก็เก็บกำไรได้มากที่สุด แบบนี้ค่ะถึงจะทำให้เรานะคะ ได้กำไรแบบยั่งยืน แล้วก็ยิ่งเทรดก็ยิ่งรวยนะคะ